Are you ready?
โอเคครับผมกลับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็ run ไปกับการ์ดเกม Summoner Master รุ่น NewEra เหมือนเดิมนะครับผมและสำหรับ list deck ในวันนี้ที่เอามานำเสนอนะครับผมก็น่าจะเป็นจุดสนใจของใครหลายๆคนนั่นก็คือ deck ธาตุมืดนั่นเองนะครับผม <laughs> ก็ต้องบอกเลยว่าจากจุดก่อนหน้านี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าอ่า Inferno นะครับผมที่เป็นอ่าแฮชแท็ก Death Knight ใช่ไหมครับแล้วก็รวมไปถึงราโชยูด้วยอะไรนะครับตระกูลพวกนี้เนี่ยคือเราก็จะทำ deck กันออกไปแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับจากจุดนี้เนี่ยเราจะมาลองทำ deck นะครับผมที่เป็นธาตุมืดที่เป็นเจ้า promo กันนะครับผมว่าเจ้า Cursed Ruffian เนี่ยออกมาแล้วมันจะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณไหนนะครับผมไปดู list deck กันดีกว่าครับผมไปจ้า ก็ต้องบอกเลยครับว่า <laughs> สำหรับ Curse นะครับผมของธาตุมืดหลักๆก็คงจะเป็น Death Curse นะครับผมอ่าแต่ว่าจากจุดนี้นะฮะเจ้า Cursed Ruffian เนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันก็ยังไม่มีเกี่ยวกับ Curse นะครับผมเป็นเวอร์ชั่นไล่ตีนั่นเองนะครับผมนะก็ Cursed Ruffian นะครับมีค่าไล่สามนะครับผมค่าชายสองธาตุมืดดาบแปดโล่แปดนะครับผมตั้งต้นนะมีท่ารวมร่างครับรวมร่างเนี่ยมันสามารถรวมร่างแฮชแท็ก Curse ได้นะครับผมดาบจะเป็นสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ถ้ารวมร่างขั้นที่สองก็คือรวมร่างมืดสองใบนะครับผมค่าดาบจะสูงสุดอยู่ที่สิบสองนั่นเอง ability อันที่แรกอันที่หนึ่งครับบอกว่า seal นี้นะครับผมดาบเนี่ยจะบวกขึ้นหนึ่งนะครับผมตามนะครับผม Ultima Soul Sword นะครับผมในชายเรานะครับผมนั่นก็คือเจ้า Mystic Card นะครับผมประเภท relic ทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับผมใบนี้เนี่ยอยู่ในชายครบสามใบเมื่อไหร่ก็ก็บวกสามหน่วยกันไปเลยนะครับผมเต็มๆนะครับผมตามนั้นเลยแล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่า seal นี้บล็อก Curse นะครับผมของ Cursed Ruffian นี่เป็นอะไรที่บล็อก Curse ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอ deck Curse เนี่ยจะไม่ค่อยกลัวเลยนะครับผมเกี่ยวกับ Cursed Ruffian เนี่ยคือยืนชนไปได้เลยนะครับผมจากจุดนี้ ability ทั้งสองอันนะครับผมไม่ติด hashtag ใดๆนะครับผมเพราะฉะนั้นการจัด list deck ของน้องเนี่ยเล่นง่ายแน่นอนและที่สำคัญครับเขาเป็น seal ค่าชายสองเท่านั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใส่แหวนธาตุมืดนะครับผมก็จะบวกพลังขึ้นสองหน่วยกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวใหญ่ๆนะฮะแล้วก็โยนดาบให้เร็วที่สุดนะครับผมอ่ะตามนั้นครับ หลังจากนั้นครับผมเลือกที่จะใส่เป็น promo อีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือฮาเลลูยาใบนี้นั่นเองนะครับผม Angel ธาตุมืดนะครับผมก็เป็น promo นะฮะแต่จากจุดนี้ผมเลือกใส่ไปแค่สองใบเท่านั้นนะครับผมก็เป็น seal ค่าไล่สามค่าชายสามนะครับผมดาบเก้าโล่แปดนะครับผมรวมร่างขั้นที่หนึ่งดาบสิบเอ็ดนะครับผมรวมร่างขั้นที่สองเมื่อไหร่นะครับผมดาบจะเป็นสิบสาม นะฮะสูงสุดเลยสิบสาม ability สั้นๆครับบอกว่า seal นี้บล็อก Curse เอ่อบล็อก charm Curse นะครับผมก็คือไม่ถูกควบคุมนั่นเองนะครับผมคือจริงๆครับในเรื่องของการเอา seal ค่าชายสามเข้ามาร่วมกับ deck นะครับผมต้องบอกเลยว่า อ่ามันมีตัวเลือกเยอะมากมายหลายสายลากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้า Inferno นะครับผมแต่อย่างที่บอกว่าพอเราเลือกเล่นเป็น Inferno ใช่ไหมครับผมอ่ามันก็จะต้องตามมาด้วยเจ้า Death Knight Commander นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะถอดคู่นั้นออกไปนะครับผมแล้วก็จะยืนเป็นเจ้า Angel ธาตุมืดนะครับผมแล้วก็จะเป็น Cursed Ruffian เลยทันทีนะครับผมถามว่าตัวอื่นที่น่าใส่มีไหมก็จะมีตัวนี้ครับที่น่าใส่นะครับผมนั่นก็คือเจ้าเทียแมทนะครับผมคือลงมาปุ๊บเนี่ย ability เขาจะทำงานครับมีมืดใบอื่นในสนามเรานะครับผม seal นี้เข้ามาในสนาม seal หนึ่งใบดาบจะโดนลบนานถึงสอง turn นะครับผมนั่นก็คือดาบลบสองนะคือมันสามารถสร้างผลลบได้นะครับผมแต่อย่างที่บอกคือมันเป็นช็อตแบบเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเราเกิด เอ็ม พี เต็มๆเรา เอ็ม พี เจ็ดนะครับผมเราจะต้องสังเวยสี่หน่วยเพื่อให้เกิดเอฟเฟกของ <laughs> เทียแมทนะครับผมซึ่งมันจะ เอ็ม พี นำไปก่อนสี่หน่วยนะครับผมในเรื่องของการแก้การอะไรเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของท่ารวมร่างนะครับผม base ค่าพลังนะครับผมเจ้า Angel ธาตุมืดของเราเนี่ยจะตัวใหญ่กว่าเจ้าเทียแมทด้วยนะครับผมอินโฟโนด้วยนะครับผมซึ่งความใหญ่จริงๆนะครับเอาตรงๆครับมันเท่ากับราโชยูเลยอ่าซึ่งราโชยูครับต่างกันนิดเดียวคือมันรวมร่างยากนะครับผมมันก็คือจะต้องเอาแฮชแท็กไนท์นะครับผมธาตุมืดหรือธาตุไฟนะครับผมค่าพลังจะเท่ากับ สิบสาม เลยนะครับผมนะแต่ ability ของเจ้าราโชยูเนี่ยชัดเจนครับเอาไว้สู้กับคิงนะครับผมแฮชแท็กคิงฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ค่าใช้สามเนี่ยโดนโจมตีมาให้ปุ๊บกับพลังนะครับทะยานแบบถ้ารวมร่างอยู่ สิบสาม ก็จะเป็น สิบหก กันเลยทีเดียวถือว่าแรงครับผมมากๆนะฮะแต่จากจุดนี้เนี่ยผมเอา base ตั้งต้นแล้วก็ค่าไล่ถูกเข้าว่านะครับผมนะฮะก็เลยเลือกเป็น Angel ธาตุมืดสีดำนะฮะใส่ไปทั้งหมด สอง ใบนะครับผมตามนั้นเลยใบถัดไปที่เล่นธาตุมืดแล้วไม่ใส่ไม่ได้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวบู๊ตัวตีตัวตัดเกมนะครับอยู่กับธาตุมืดใส่แหวนมืดได้ด้วยนะครับผมก็ใส่เซเบรัสไปสี่ใบครับผมดาบเนี่ยลงมาค่าเจ็ดเท่านั้นเองนะครับผมแต่ถ้ารวมร่างมืดสองใบเมื่อไหร่ดาบสูงสุดสิบเอ็ดนะครับผมมากับ ability ที่บอกว่าซิลนี้โจมตีใบรองรวมร่างได้นะครับผมเอามาทำงานสลับกับเคอร์ลิเฟียนครับบุกโจมตีคนบนนะครับผมเซเบรัสตัดใบล่างนะครับผมตามนั้นเลยครับผมสังเกตดูค่าไล่ครับตอนนี้คือค่าไล่เนี่ยส่วนใหญ่จะสามหมดเลยนะครับผมนะก็จะไม่มีแบบค่าไล่สี่เลยนะครับผม อ่ะ ใบถัดไปนะครับผมผมเลือกใส่เจ้า Black Visor นะครับผมมาสองใบนะครับผมจากจุดนี้ Black Visor ทำงานที่แบบว่าตอนเข้ามานะครับผมมันสามารถแสดงการ์ดใบบนสุดของกองเราได้นะครับผมนะเลือกเรียงได้นะครับผมจะเอาไว้บนกองหรือใต้กองก็ได้นะครับผมเป็นการแบบอารมณ์คัดสรรนะครับผมแล้วก็มี skill ด้วยนะครับผม skill บอกว่าจ่ายสาม เอ็ม พี มีธาตุมืดอื่นในสนามเราทำลาย mystic ชนิด พี เอส หนึ่งใบในสนามได้นะครับผมกรณีที่แบบว่าเราโดนแปะๆแง่ๆอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ที่เป็นชนิด พี เอส Black Visor ก็จะทำหน้าที่ยิ่งนะครับผมยิงออกยิ่งฝั่งตรงข้ามนะครับผมเล่น deck ที่ติด พี เอส ใส่ตัวเองเยอะๆนะครับผมไม่ว่าจะติดแหวนหรือว่าอุปกรณ์ใดๆก็ตามที่เสริมค่าพลังบวกอะไรประมาณนี้ครับผมเราก็สามารถใช้ Black Visor เคลียร์ออกได้นะครับผมจากจุดนี้ใส่ไปเพียงสองใบนะครับผมหลังจากนั้นก็จะเป็นตระกูลใบรองรวมร่างครับแต่เป็นใบรองรวมร่างที่ส่งผลได้โหดร้ายมากๆครับผมนั่นก็คือเจ้า Assassin Door นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยเอาไว้ตัดตัวเล่นฝั่งตรงข้ามนะครับผมยืน Attack Line จ่ายสาม เอ็ม พี ครับมีมืดอื่นในสนามเรามีซิลฝ่ายตรงข้ามสามใบขึ้นไปเนาะซิลหนึ่งใบนะครับผมฝ่ายตรงข้ามที่มีค่าดาบน้อยที่สุดและไม่เกินแปดนะครับผมจะติด Death Curse ทันทีนะฮะจากจุดนี้เนี่ยคือแน่นอนครับเพราะซิลค่าค่าใช้หนึ่งค่าใช้สองโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็พื้นฐานค่าพลังตั้งต้นเนี่ยไม่ค่อยเกินแปดนะครับผมแต่ถ้าเป็นซิลค่าใช้สามนะครับผมตระกูลแบบว่า บวกพลังให้เพื่อนนะครับผมก็ก็มีแน่นอนครับที่สามารถจะโดน Death Curse ได้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับผมเนาะก็เป็น choice ทางเลือกครับนะจ่ายสามโยนติด Death Curse ได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นครับผมก็จะใช้เป็น อ่า Undertale นะครับผมอาจจะใส่ตัวนี้นะครับผมไป สี่ใบนะครับผมคือจริงๆ <laughs> ability นะครับผมมันเป็นอะไรที่แบบสาบคนให้รวมร่างอยู่เนาะก็คือมีมืดอื่นนะครับผมอ่าสองใบขึ้นไปในสนามเรานะครับผมซิลนี้เข้ามาในสนามซิลที่รวมร่างหนึ่งใบใน Attack Line ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมจะติด Poison Curse อาทันเธอนั่นเองนะครับผมคือต้องบอกเลยว่าถ้าเราเล่นเจ้า Inferno ใช่ไหมครับผมมันจะมีท่าที่แบบว่าเอาไว้โจมตีคนที่ติดนะครับผมอ่าเล่นใบนี้นะครับผมเอาไว้โจมตีคนที่ติด Poison Curse นะครับผมเจ้า Inferno เนี่ยก็จะบวกพลังขึ้นสองหน่วยถูกไหมอ่าแต่ คือพอรวมร่างของ Inferno แล้วเนี่ยคือรวมร่างมามันก็พลัง สิบเอ็ด นะครับผมตีคนที่ติด Poison Curse ก็จะเป็น สิบสอง สิบสาม ครับพอไปชั่งน้ำหนักเทียบเท่ากับ Angel ธาตุมืดนะครับผมมันตี สิบสาม อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมก็เลือกใส่เป็น Angel ธาตุมืดแทนซะเลยนะครับผมนะไม่ต้องใส่ Inferno นะครับผมแต่หลักๆครับลงมาก็คือมันสามารถแบบว่าจิ้มนะครับผมคนที่รวมร่างอยู่นะครับผมทำให้ติด Poison Curse อันนั้น turn นั้นหมายถึงถ้าเขาเอาแยกร่างออกไปนะครับผมแล้วตัวที่แบบว่าติด Poison Curse เนี่ยจะเอาไปลองรวมร่างต่อไม่ได้เท่านั้นเองนะครับผมก็เอามาทำท่านั้นแค่นั้นนะครับผมตามนั้นฮะแล้วก็จะเป็นอีกสองใบนะครับผมที่เลือกใส่เข้ามานะครับผมนะ ก็จะเป็นเจ้าน้องสลามมืดนะครับผมอ่าอันนี้ no tech นะครับผมเอามาใส่เป็นอ่าทำตัวใบรองรวมร่างค่าไล่หนึ่งเนี่ยรวมแล้วก็คือหกตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นอ่าค่าไล่สองนั่นก็คือน้อง Assassin Doll นะครับผมอีกสี่ตัวเท่ากับว่าซิลค่าชายหนึ่งของเราเนี่ยทั้งหมดทั้งหมดสิบใบนั้นครับผมอ่ะตามนั้นเลย ก็โดยรวมนะครับผมตัว deck เนี่ยผมจะเล่นประมาณนี้นะครับผมตั้งเกมโดยใช้ Cursed Ruffian หรือ Angel ธาตุมืดก่อนในตั้งต้นนะครับผมแต่เกมหลักๆของเราเราจะเน้นไปที่เจ้า Cursed Ruffian นะครับผมเพื่อที่จะติดแหวนใบบวกพลังใดๆก็ตามนะครับผมให้กับ Cursed Ruffian ตัวใหญ่ๆจากนั้นครับผมก็ อยู่ที่ดวงนะครับผมคือจั่วการ์ดมาหาดาบให้เจอถ้าเจอดาบเมื่อไหร่นะครับผมหนึ่งใบในการแก้นะครับผมมันสามารถไล่มาปุ๊บลบสามหน่วยนะครับผมให้กับซิลฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนะครับผมคือแบบว่าดูดีมากนะครับผมและหลังจากนั้นพอใช้เสร็จเนี่ยเจ้าดาบมืดเนี่ยครับมันก็จะไปลงในชายใช่ไหมครับแล้วก็ Cursed Ruffian ก็จะเป็นการตัวบวกพลังนั่นเองโอ้ดูดีนะครับผมก็ตามนั้นเลยจริงๆมันแอบเป็นอารมณ์เคาน์เตอร์นะครับผมเคาน์เตอร์นะฮะเราไม่จำเป็นต้องแบบรีบไล่ลงไปนะอะไรประมาณนี้ครับผมอาจจะแบบช็อตวิ่งตีนะครับผมไล่ดาบมืดนะครับผมลงไปปั้งนะครับผมจับลบสามตกชายปุ๊บเราก็บวกพลังทันทีอะไรประมาณนี้ครับผมนะพยายามเลี้ยงเกมไว้ครับเรื่อยๆครับผมเนาะก็ Mystic ในเรื่องของการจัดทางแก้นะครับผมก็อาจจะเล่นกับพลังเหมือนเดิมนะครับผมปกติเลยนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็น choice ทางเลือกนะครับผมตัวหลักต้องบอกเลยว่าเป็น promo card นะครับผมแล้วก็เจ้าอาติมาโซซอสนะครับผมก็เป็นถึง ultra rare กันเลยทีเดียวนะครับผมก็ ถามว่าเก่งมากไหม <laughs> ผมบอกได้เลยว่า มันมันตั้งต้นนะครับผมมันตัวใหญ่ในระดับหนึ่งแต่ในกรณีที่แบบว่าถ้ามันยื้อเกมได้แล้วดาบลงหลุมเร็วนะครับผมเจ้า Cursed Ruffian ก็จะตัวใหญ่นั่นเองนะครับผมตามสภาพนะครับผมแต่เกมหลักๆเหมือนเดิมครับผมทำงานตัวตีตัวหลักนะครับผมก็จะเป็นเซเบรัสตัดใบรองก่อนเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะเป็น Cursed Ruffian Angel ทัดมืดวิ่งไปตีนะครับผมยิง dead ได้ตามจังหวะแล้วแต่จังหวะนะครับผมโอเคอ่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับสำหรับธาตุมืดนะครับผมที่แนะแนวได้ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจใครยังไงอยากลองปรับเปลี่ยนปรับเล่นกันก็ทำได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ